ผู้มีบุญทุกคน
ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป พระนิสิต นักศึกษา ของจุฬามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทุกทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติ ที่ให้ความกรุณามาร่วม ในกิจกรรมหนึ่ง ของคณะพุทธจิต นำโดยท่าน ดอกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาว สุภาพสตรี ดุษฎีบัณฑิต ผู้มีความตั้งใจในการสร้างสาธารณประโยชน์ จะหาคนที่มีอัธยาศัยดีงามอย่างนี้ หามีไม่ ดอกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาว ตั้งใจว่า จะตั้ง เป็นทุนนิธิให้กับ คณะพุทธจิตดังกล่าวจึงจัดงานธรรมคีตา ธรรมคีตาหมายถึงเสียงเพลงประกอบด้วยธรรม หรือมีธรรมเป็นเสียงเพลง องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมารดังนี้เป็นต้น ธรรมะที่ประกอบด้วยเสียงธรรม จะทำให้คน หยุด คิด ตระหนักว่าเอ๊ะมันคืออะไร หันเข้ามา เพียงแค่หยุดฟังก็เป็นมงคลแล้ว ธรรมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังหยุดฟัง เสียงพูด เสียงของคนมีหลายระดับ และแต่ระดับนั้น ทำเป็นทำนอง เป็นที่มาของ รัชเก้ารัชกาลที่หกว่าคนใดไม่มีชนดี ชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก เพราะฉะนั้นความมีดนตรีในหัวใจทำให้ใจเย็น ใจสบายใจใสแต่ไม่ยึดติด ทำให้มาอยู่ ความคิดของคนร้อยแปดพันเก้า มาอยู่ในเสียงธรรมนี่โอ้มันจะก่อให้เกิดความรู้สึกกันเอง เพราะเสียงธรรมคือเสียงของ ธรรมะ ประกอบด้วย เสียงของธรรม เสียงของธรรมประกอบด้วยธรรมะ ก่อให้ความเกิดความระรื่น ชื่นใจดังกล่าว วันนี้จึงเป็นวันที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสตั้งใจ ฟังเสียงของธรรมะ ที่ร้องโดยนักร้องชั้นนำ แล้วก็แปลเป็นธรรมะ ก่อให้เกิดความเข้าใจเป็นอย่างนี้ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ ดังต้น ขอให้ท่านทั้งหลายมาแล้วมีความสุขใจและสบายใจ ขออนุโมทนา